กราบนิมนต์ครับ
ขอเจริญพร อาตมาจะเพิ่มเติม เรื่อง รากเหง้าของอำเภอละหานทรายก่อนที่จะได้เข้าไปสู่ปูชนียาจารย์รำลึก มีข้อมูลเมื่อ 124 ปี ที่ผ่านมา พ.ศ. 2442 ในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ระบุว่า บริเวณนางรอง เมื่อศก 115 มีพลเมือง 57,224 คน พลเมือง 57,264 คน พ.ศ. 2442 2442 บริเวณเมืองนางรอง ละหานทรายอยู่กับเมืองนางรอง มีช้างอยู่ 6 เชือก มีช้าง 6 เชือก
อยุธยา
ม้า 179 ตัว โค 16,484 ตัว กระบือ 8,462 อันนี้คือ ปี 2442 แล้วก็ ใน ปีพ.ศ. 2444 เมืองนางรอง มีกำนันอยู่ 7 คน เมืองนางรองมีกำนันอยู่ 7 คน คิดว่า 7 คนนี้ก็น่าจะมีกำนันตำบลละหานทราย มีกำนันอยู่ 7 คน มีผู้ใหญ่บ้าน 136 คน กำนัน 7 นาย ผู้ใหญ่บ้าน 136 นาย บริเวณนางรองปี 2443 เนี่ย 2443 124 ปีที่แล้ว 124 ปีที่แล้ว แล้วก็ เป็นที่น่าสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไม คนเชื้อสายจีน จึงรวย ก็จะบอกว่าเป็นคนเจ๊กคนจีน บัญชีแจ้งภาษี ของมณฑลนครราชสีมา ภาษีอากร ภาษีจันอับ ภาษีสุกรภาษีสุกรภาษีสุรา ภาษีบ่อนเบี้ย ภาษีอากรต่างๆคนที่เก็บ ล้วนแล้วแต่ นามเดิมนี่ เป็นจีน นามเดิมนี่เป็นจีนทั้งหมดเลย เมือง นางรอง จีน เสี่ยห่อ ขุนราชกิจอากรการนามตั้ง ทีนี้พออ่านดูแต่ละรายชื่อ ที่ทำหน้าที่ เป็นผู้เก็บภาษีอากร ของมณฑลนครราชสีมา ที่กระทรวงพระคลังที่ ได้รับราชทานพระบรมราชานุญาตออกสารตราตั้ง จำนวนรัตนโกสินทร์ศก 120 นามเดิมของผู้ที่ทำหน้าที่นี้ เมืองนครราชสีมา อำเภอจันทึกเมืองอำเภอพิมายเมืองปักธงชัยอำเภอเมืองนางรองอำเภอบุรีรัมย์ รำนี้บุรีรัมย์เนี่ย สมัยนั้นรำนี่ยังใช้ตัวฟ้อนรำรอเรืออำนี่แหละไม่ใช่รามยะนะ
รอ
ยังใช้รำตัวนี้อยู่ ประโคนชัยชัยภูมิจตุรัสบำเหน็จนรงค์ นามเดิมของผู้ที่เก็บนามตั้งนี่คือเป็นขุนทั้งหมดเลย มีแต่จีน
เอาก่อนเจ้า
จีนซ่งหลีจีนยี่จุนจีนสุกจีนเหลงจีนสุนแสงจีนไล่หัวจีนสุนแสงจีนเสาจีนพวนจีนอ๋องบูจีนไหลเสง จีนแปงแซ่จีนซุ่นกังจีนอีหลิน มีชื่อตั้งเป็นขุนขุนสัพพภาสีขุนสถิตพลาลักษ์ขุนสุนทรภาสีขุนมนัสธนาผลขุนสามารถสวยพิทักษ์ ภาษีสุกรเมืองนางรอง นามเดิมนี่คือจีนไล่หัว ตั้งเป็นขุนขจรภาษีจรูน ไม่ต้องแปลว่าทำไมถึงรวยเหลือเกิน เชื้อสายจีน ว่าเป็นขุนนางเป็นขุนเก็บภาษี
ตั้งแต่
รห้า
ข้างบนแล้วฮะ กรมเจ้าท่าก็มีแต่จีนทั้งนั้น
นะมีแต่จีนอันนี้เป็นข้อตั้งสังเกตส่วนที่เป็นเชื้อสายเป็นคนไทย คนพื้นที่ล่ะ อันนี้มีแต่เป็นทหาร เป็นอยู่มหาดไทย เป็นทหารเป็นนายตำรวจ ถ้าเป็นคลังนี่มีแต่จีนทั้งนั้นเลย นะอันนี้เป็นข้อสังเกตเล่าให้ฟังของ รากเหง้าของ อำเภอละหานทรายทีนี้ก่อนที่จะไปปูชนียาจารย์ มีประเด็นของคำว่า ละหานทรายอันนี้คือเป็น สิ่งสำคัญเลยว่า ตัวทรายนี้คือทรายอะไรแล้วท้องถิ่นเราเนี่ยเรียกว่าอะไรเอาทรายไหนนะก็จะให้ทางประธานสภา ได้เป็นผู้พูดคุยในจุดตรงนี้
พอดีประเด็นตรงนี้ มีอยู่สองความคิดเห็นด้วยกันนักวิชาการบางท่าน บอกว่าคำว่าละหารทรายทรายตัวนี้หมายถึงวัตถุหมายถึงทราย บอกหมายถึงกรวดหมายถึงทรายนี่แหละเพราะโดยลักษณะของภูมิรัฐศาสตร์ เขตนี้นะครับเป็นดินเป็นทรายก็บอกได้เป็นละหารทรายหินกับหินทรายเนี้ย ท่านสรุปว่าอย่างนั้น นะครับท่านสรุปว่าอย่างนั้น ทีนี้เราก็ออกมาสืบค้นกับบุคคลในพื้นที่ตกลงละหารทรายเพราะเดิม เราก็สอนแล้วก็เชื่อลูกศิษย์สอนลูกศิษย์ลูกหามานานพอสมควรถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเคยทำวิดีทัศน์โดยเฉพาะผู้ท่านผู้พันสเวกถ้าจะไม่ผิดกรมเคลื่อนที่53พนมรุ้งเนี่ยเคยมาทำก็ ใช้คำว่าละหารที่แปลที่ชุ่มลุ่มน้ำทรายหมายถึงตัวเนื้อทราย หมายถึงตัวเนื้อทรายไม่ได้หมายถึงทรายไม่ได้หมายถึงกรวดหรือดิน หมายถึงตัวเนื้อทรายเนื้อทรายคือกวางชนิดหนึ่งกวางป้อมลักษณะเด่นของตัวเนื้อทรายก็คือมีตาที่สวยงาม ตากลมโตดำขาว แล้วก็เป็นที่เปรียบเปรยว่าใครตาสวยคือตายเหมือนตาเนื้อทรายทีนี้ตรงนี้อยู่ที่ละหารทรายนี่เยอะแยะไปหมดเลย อุดมไปด้วยตัวเนื้อทราย จึงเป็นชื่อละหารทรายทีนี้เอ๊ะมันจริงเหรอหรือว่าเอา อุปโลกเอาก็ไปถามคนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่จริงเนี่ย มันใช่ไหมที่เขาเรียกตัวเนื้อทรายเดิมละหารทรายเขาเรียกสระเตรียง สระเป็นภาษาเขมรติดไทยเนาะแต่หมู่บ้านเตรียงคืออะไรเตรียงคือทรายก็คือกวางเนื้อทรายตัวนี้เพราะฉะนั้นชื่อเดิมของชาวบ้านที่เรียกเขาว่าซับเตรียงก็คือบ้าน ละหารทรายทรายที่หมายถึงตัวเนื้อทราย ตัวเนื้อทรายหรือกวางชนิดหนึ่งถ้าใน บัญญัติศัพท์ในด้าน สมณีก็จะบอกตัวเนื้อทรายขนาดป้อมขนาดกลาง เพราะฉะนั้นคำว่าละหารทรายจึงหมายถึงที่ชุ่มลุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย กวางชนิดหนึ่งหรือตัวเนื้อสัตว์นะครับเจริญนมัสการพระคุณครับ
เจริญพร แล้วก็ ดูรากศัพท์ของทราย ที่เรียกว่าเนื้อทราย ของคำของภาษาเขมร ถ้าถอดตัวหนังสือของเขมรออกมา จะเป็นตัวทอทหารจุดข้างล่างจุดได้แค่เห็น แล้วก็รอเรือสระอายอยักษ์ คนไทยเราอ่านว่า ทราย แต่ถ้าเขมรจะไม่อ่านว่าทราย จะอ่านเป็นไตรไตรหรือเตรีย เขมรจะออกไม่ออกสระอา ออกสระเอีย อย่างมอญก็จะออกเป็นออย เวระมนอยจะนี่ก็ไม่มีจะนีก็ไม่มีจะน้อยก็จะน้อยก็ไม่น้อยเวระมนอย
พระ พระออกเป็นเปรี้ย
เอีย กุศลาธรรมาก็ ที่สวดกันกุศเลีย ธรรมเมียธรรมาเป็นธรรมเมีย ออกสระเอียตรงนี้ ไทยอ่านว่าทรายแต่ว่าเขมรท้องถิ่นออกเป็นเรีย เรีย ก็คือเนื้อทรายเพราะฉะนั้นเราก็สรุปตรงนี้ว่าละหารทรายคือ อำเภอที่มีหนองน้ำแล้วก็เนื้อทราย มีจำนวนมากที่มา ดื่มน้ำมากิน ในหนองน้ำนี้ไม่ได้หมายว่าดินทราย
ไม่ใช่หมายถึงดินทรายจริงๆแล้ว ไม่เฉพาะตัวเนื้อทรายละหารทรายเป็นทุกท่านที่พูดมาก็พูดถึงความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ สิงสาราสัตว์มากมาย เก้งกวางช้างป่าชนีมีหมดนะฮะแต่ตัวนี้มันเป็นที่ลุ่มชุ่มน้ำปี 2443 นี่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยพูดถึงในหนังสืออาณาจักรเกลือที่นายฮ้อย เคยเอาวัวเอาควายมาพักที่หนองละหารทรายอันนี้มีบันทึก
ก็พูดถึงว่าละหารทรายแล้วคำว่าละหารทรายปรากฏแล้ว
ละหารทราย ครับเรา
ตั้งแต่2444
ครับ เสริมนิดหนึ่ง ละหารทราย ละหารทราย ละหารแปลว่าห้วงน้ำ ห้วงน้ำละหารแปลว่าเป็นที่แอ่งน้ำเพราะละหารทรายมันมีหนองอยู่เยอะขึ้นชื่อว่าหนองละหารทรายหนองปรือหนองครามหนองอะไรก็ตามแต่ทีนี้ ละหารทีนี้ทรายนี้มันมีอยู่สองคำ ทรายหนึ่งคือทรายที่ ผสมด้วยดินกรวดทรายเป็นดินร่วนทรายดินขี้เป็ดทรายละเอียดทรายอ่อนพวกนี้คือทรายนาม ที่ไม่ใช่ชีวิต อีกทรายตัวหนึ่งคือเนื้อคล้ายๆกวางคล้ายๆกวางรูปร่างลักษณะสีน้ำตาล ตัวผู้ไม่มีตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขา จะอาศัยอยู่ใกล้ๆแหล่ง ห่วงน้ำ น่าจะเป็นหนองละหารทรายนั่นแหละเพราะความอาจารย์มันเป็นที่ลุ่มมันอยู่กันเป็นฝูงเป็นกลุ่ม หากินแถวๆนั้นมันก็จะลงไปกินน้ำที่หนองละหารทรายทรายตัวนี้หมายถึงสัตว์เพราะนั้นทรายสองตัวนะทรายหนึ่งคือทรายดินร่วนดินทรายดินหยาบทรายหนึ่งคือเนื้อทราย อันนี้เป็นสัตว์ละหารทรายครับ ทีนี้ชื่อละหารทรายมันมีอยู่สองตัวตัวหนึ่งละลอลิงละหาร อีกตัวหนึ่งคือรอเรือละระหารใช้ได้เหมือนกันแต่เรามาใช้ละหารทรายละหารทรายเป็นนามเฉพาะก็เลยใช้ตัวนี้เพราะนั้นใช้ได้สองตัวนะครับละหารทรายก็ถูกละหารทรายก็ถูกแปลว่าห่วงน้ำอันเดียวกัน ครับแค่นี้
เดี๋ยวยังมีอีกเดี๋ยวพระครูท่านจะอธิบายแม้แต่ตัวว่าหารหารที่สะกดด้วยรอเรือและหารที่สะกดด้วยนอหนูมีความเป็นไปมาพระครูท่าน ชี้แจงเพิ่มเติมต่อ
ถ้ารอเรือนี่จะเป็นคำเขมร ลอลิงสระอาหอหีบสะอานอหนูนี่เป็นคำไทยโบราณ ผู้ที่ตั้งชื่อละหารลอลิงสระอาหอหีบสะอานอหนู น่าจะ ต้องยกย่องว่าแตกฉานจริงเอามาใช้คำไทยเดิมไทยโบราณเดิมแต่ถ้ารอเรือนี่แสดงว่ายังอยู่ภายใต้ประเทศเพื่อนบ้าน ท่านผอ. เป็นระหารระหันระหัน ก็เป็นความอาจจะเป็นความฉลาดของ ลุ่มลึกของภาษาของปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ตั้งชื่อบ้านแต่ละเมืองแต่ละเมือง อันนี้คือตั้งข้อสังเกตเพราะ ตำบล ของละหารทรายก่อนที่จะมาเป็นกิ่งอำเภอละหารทราย ตำบล ละหารทรายยังใช้รอเรือสระอาหอหีบสระอารอเรือตำบลละหารทรายตัวนี้ใช้ละหารตัวนี้พอมาเป็นกิ่งเปลี่ยนเป็นลอลิงสระอาหอหีบสระอานอหนู นะ เปลี่ยนถูกเปลี่ยนคำเขียน เป็นคำกลางไป อันนี้เป็นความลุ่มลึกของปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ตั้งชื่อเมืองแต่ละเมืองมีความหมาย อันนี้ก็ รากเหง้าประวัติศาสตร์ละหานทรายของเราก็คงจะเป็นที่ครบถ้วนสมบูรณ์